ไม่มีใครแคร์คุณหรอกค่ะ ถ้าเขาไม่มีผลประโยชน์กับคุณ คุณรู้ไหมว่าโลกเราเนี่ยมันแปลกมากๆ ยิ่งคุณแคร์ตัวเองมากเท่าไหร่ ทุกคนก็จะให้การสนใจคุณมากเท่านั้น ยิ่งเวลาคุณมีความรักให้กับตัวเองมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งได้รับความรักจากผู้อื่นมากเท่านั้น เพราะว่าคุณไม่ได้สนใจที่จะไปเอาความรักหรือว่าความเอาใจใส่ของผู้คนนะคะ แต่คุณน่ะมันมีล้นจนคุณน่ะมีพลังที่เกิดการให้ เวลาที่คุณนะคะ รักตัวเองมากนะคะ คุณก็จะเผื่อแผ่ไปให้ผู้คนที่อยู่รอบตัวคุณ มันแปลกเพราะว่าคนเหล่านี้ค่ะ มันจะมีรังสีแห่งความรัก เวลาที่คุณนะคะ เกิดความขาดแคลน ฉันต้องการให้คนมาแคร์ฉัน ทำยังไงก็ได้ให้เขามาเห็นคุณค่าตัวคุณ คุณก็จะมีพฤติกรรมบางอย่างในความขาดแคลนนั้นว่า ฉันจะต้องทำยังไงก็ได้ให้คนสนใจ ฉันจะต้องทำยังไงก็ได้ให้คนรักฉัน เขาจะเกิดพฤติกรรมที่มันแปลกๆเกิดขึ้น จักรวาลอะมักจะส่งความรักให้กับคนที่มันเต็มมันอิ่ม ยิ่งคุณมีคุณค่ามากเท่าไหร่ ยิ่งคุณไม่แคร์ใครเลย คุณรักตัวเองมากเท่าไหร่ จักรวาลจะส่งแต่คนรักมาหาคุณค่ะ เพราะว่าร่างกายของคุณมีรังสีแห่งความรัก ดังนั้นแล้วนะคะ จงจำไว้ว่ารักตัวเองให้เยอะๆ แคร์ตัวเองให้เยอะๆ แล้วคุณจะได้มีความรักที่จะเผื่อแผ่ผู้คน มันจะวิเศษมากๆเลยค่ะ เพราะเครื่องมือนี้ค่ะ มันทำให้คุณมีเสน่ห์แบบไม่รู้ตัวเลย